ลลินทิพย์คอนโดมิเนียม สถานที่สำหรับปันเวลาพักผ่อนอันเป็นสุขของครอบครัว การรับรองเพื่อนฝูงหรือแขกเหรื่อด้วยห้องชุดมากแบบหรูหรา น่าอยู่และแสนสบายด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกพร้อมสรรพ อีกไม่กี่เดือนข้างหน้าลลินทิพย์คอนโดมิเนียม โครงการที่สมบูรณ์แบบที่สุดก็จะเสร็จสมบูรณ์สง่างามในเนื้อที่ สามสิบ ไร่แห่งหาดจอมเทียน สนใจเชิญติดต่อเป็นเจ้าของได้ที่บริษัทธารวณิชจำกัด สามศูนย์สี่ สุขุมวิท ห้าสิบห้า โทร สามเก้าหนึ่งหก โทร หนึ่ง โทร และ สามเก้าหนึ่งหกสี่ศูนย์เจ็ด
Rotring Variant B เขียนแบบได้เยี่ยม วาดลายเส้นได้สวย ทำรายงานได้เด่นกว่าใคร
ซื้อ Rotring Variant B วันนี้ แถมฟรี แฟ้มพลาสติกสีสดใส หมดเขต สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบหก
รองเท้าเขามีไว้เพื่อ
ใส่ไปสังสรรค์
เพื่อไปเรียน
เพื่อสมบุกสมบัน
เพื่อรื่นเริง เพื่อให้ทันสมัย
เพื่อความฉับไว และเพื่อใจเท้าของเรา
Active Point สำหรับคุณ fifteen Love สำหรับเธอ จาก Active Sport รองเท้าของวันนี้
ถ้าเย็นก็ต้องนับว่าดี ทั้งเย็นทั้งเงียบก็ยิ่งดี แต่ถ้าเย็นและเงียบนานปีแล้วก็ เรื่องปรับอากาศไดกิน ไดกินชำนาญเรื่องการทำความเย็น
นี่คือชีวิตที่อบอุ่น ภายในหมู่บ้านทิพวรรณ และวันนี้เขากำลังจะพบกับสิ่งใหม่ ทางด่วนสายบางนาท่าเรือดินแดง ช่วยให้การเดินทางจากหมู่บ้านทิพวรรณถึงใจกลางเมืองยิ่งสะดวก รวดเร็ว
สิบกว่านาทีเอง
อุ๊ยทันใจดีจังออกสายกว่านี้ก็ยังทัน
งั้นพรุ่งนี้ทานข้าวเช้าที่บ้านกันก่อนดีกว่า
อืม
หมู่บ้านทิพวรรณบ้านหรูอยู่สบาย ใกล้ทางด่วนไปมารวดเร็วทันใด
โอ้โห ซันเดย์ใหม่มาแล้ว มีตั้งสามรสแน่เขาเอารสส้มวานิลา สตรอเบอรี่ก็อร่อยนะ
กูลิโกะจิงเกิลช็อกโกแลตเต็ดเตร การ์ตูนใหม่ๆหลายแบบ น่ารัก อร่อยอร่อย กูลิโกะจิงเกิลช็อกโกแลตแถมเกมเตร็ดเตร